นิทานเรื่องรองเท้าฟางของชายชรา ที่กลางป่าแห่งหนึ่ง ในช่วงนั้นผู้คนมักจะสัญจรไปไหนมาไหนด้วยการเดิน ชายชราคนนี้ก็เช่นกัน ชายชราเป็นคนที่ชอบออกเดินทางไปเรื่อยๆ หรือที่เราเรียกว่านักเดินทางนั่นเอง วันหนึ่งชายชราออกเดินทางอย่างเช่นปกติ และเขาก็ตัดสินใจที่จะนั่งพักกินอาหารกลางวันของเขา อยู่ที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง หลังจากที่เขาออกเดินทางมาได้สักพัก สักครู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านมา เขาชื่อว่าอีวาน อีวานกลับมาจากการค้าขายและกำลังเดินกลับบ้านของเขา เมื่อเห็นชายชรา อีวานก็พูดทักทายตามปกติ ทันใดนั้นเขาก็ต้องสะดุดตากับรองเท้าฟางคู่ใหม่ และดูดีมากๆที่อยู่ใกล้ๆกับชายชราผู้นั้น มันดูดีกว่ารองเท้าของอีวานหลายเท่า จนเขารู้สึกอิจฉา อีวานได้หยุดและพูดคุยกับชายชราสักพัก จนชายชราเริ่มรู้สึกง่วง และขอตัวนอน ไม่นานชายชราก็หลับไปอย่างรวดเร็ว ส่วนอีวานนั้นยืนมองจนชายชราผู้นั้นหลับสนิท
ทำไมชายชราคนนี้ถึงมีรองเท้าฟางที่ใหม่และดูดีอะไรแบบนี้ มันไม่เห็นจะจำเป็นสำหรับชายชราอย่างเขาเลย มันเหมาะที่จะเป็นของฉันมากกว่าซะอีก ถ้าฉันได้รองเท้าคู่นั้นมา มันอาจจะทำให้ฉันไปถึงบ้านของฉันได้เร็วขึ้นก็ได้
อีวานเดินไปนั่งข้างๆรองเท้าของชายชรา และถอดรองเท้าของตัวเองออก จากนั้นเขาก็สับเปลี่ยนรองเท้าของเขา และเอารองเท้าของชายชราไป ทันทีที่อีวานสวมรองเท้าของชายชรา ก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเขา รองเท้าของชายชรา พาอีวานตีลังกาเหมือนกับกังหันลม และลอยไปในอากาศ อย่างกับว่ารองเท้าของชายชรานั้นเป็นรองเท้าวิเศษยังไงอย่างนั้น อีวานตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อีวานไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี และเขาจะบังคับรองเท้าให้พาเขากลับไปที่บ้านของเขาได้ยังไง ทันใดนั้นรองเท้าที่อีวานขโมยมาจากชายชราก็พาเขามาหยุดที่หน้าหมู่บ้าน และเขาก็ถูกโยนลงมาจากอากาศและตกไปที่กองฟางในหมู่บ้านที่เขาอยู่ทันที อีวานทั้งเจ็บและรู้สึกกลัวมากๆ และคิดว่าเขาไม่น่าขโมยรองเท้าของชายชราคนนั้นมาเลย อีวานรีบวิ่งเข้าบ้านของเขา เขาถอดรองเท้าคู่นั้นออก และเอาไปวางไว้ข้างเตาผิงด้วยความกลัว อีวานได้แต่นั่งคิดและพยายามคิดหาวิธีที่จะเอารองเท้าคู่นั้นไปคืนให้กับชายชรา ในตอนเย็น อาคิมเพื่อนบ้านของอีวานมาเยี่ยมและพูดคุยกับอีวาน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดอะไร เขาก็สะดุดตากับรองเท้าที่วางไว้ข้างเตาเสียก่อน ส่วนอีวานนั้นยังคงได้แต่นั่งเงียบและละอายใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป จากนั้นพวกเขาก็คุยและดื่มชาด้วยกันอย่างเช่นเคย สักพักอาคิมก็ขอตัวเพื่อที่จะกลับบ้านของเขา แต่ก่อนกลับอาคิมได้หยิบรองเท้าที่อีวานวางไว้ที่ข้างเตาขึ้นมา และวางรองเท้าคู่เก่าของเขาไว้แทน
ฉันหวังว่าอีวานจะไม่รู้ว่าฉันเอารองเท้าฟางของเขาไป
แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่อาคิมคิดไว้แต่อย่างใด เพราะอีวานเห็นทุกอย่างที่เขาทำ แต่อีวานก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรสักคำ และทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฉันคิดว่ารองเท้าวิเศษนั่นจะสั่งสอนนายเอง ต่อไปนี้นายจะได้รู้ว่านายไม่ควรขโมยของของคนอื่นอีก เหมือนกับฉัน
เมื่ออาคิมใส่รองเท้าคู่นั้นเสร็จ เขาก็รีบเดินออกไปข้างนอกทันที ทันใดนั้นรองเท้าก็พาอาคิมลอยขึ้นไปในอากาศ และเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย อาคิมอยากที่จะตะโกนและขอให้คนช่วยมากๆ แต่เขาก็ทำไม่ได้ เพราะถ้าทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เขาจะต้องอับอายมากๆ อาคิมจึงได้แต่เงียบและปล่อยให้รองเท้าฟางคู่นั้นพาเขาไปไหนต่อไหน รองเท้าพาอาคิมไปในป่าที่มืดสนิทและน่ากลัวมากๆ ส่วนมือและเท้าของเขาก็กระแทกกับต้นไม้มากมายหลายต่อหลายครั้งจนเจ็บปวดไปหมด
ฉันไม่น่าขโมยรองเท้าคู่นี้ของอีวานมาเลย มันเป็นรองเท้าปีศาจชัดๆ โอ้ย
และมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เพราะรองเท้าฟางได้พาอาคิมเข้าไปในป่าที่ลึกมากๆและมีหน้าผาอยู่ด้วย ที่หน้าผานั้นมีแม่น้ำอยู่ด้านล่างทันใดนั้นรองเท้าฟางก็โยนอาคิมลงไปในแม่น้ำด้านล่างด้วยความแรง เขาถูกยกตัวขึ้นลงจากน้ำอยู่แบบนั้นหลายต่อหลายครั้ง จนอาคิมหมดแรงและเหนื่อยมากๆ ตอนนี้อาคิมกลัวจนไม่สามารถพูดอะไรได้เลย เขาได้แต่ร้องไห้และอยากกลับไปที่บ้านของเขา
ตั้งแต่นี้ไปฉันจะไม่ขโมยของของคนอื่นอีกแล้ว ได้โปรดหยุดและปล่อยฉันไปเถอะ
การลงโทษจากรองเท้าฟางของชายชรา มันเหมือนกับฝันร้ายที่สุดที่อาคิมเคยเจอในชีวิตของเขา หลังจากที่รองเท้าฟางได้ลงโทษอาคิมพอแล้ว รองเท้าฟางก็ปล่อยอาคิมไป และมันก็ลอยกลับไปที่เจ้าของของมัน เมื่อชายชราตื่นขึ้น เขาพบว่ารองเท้าของเขานั้นได้ตกลงไปในน้ำและเปียกโชกไปหมด ชายชรารีบหยิบรองเท้าของเขาขึ้นมาตากแดดเพื่อให้มันแห้งทันที เมื่อรองเท้าฟางของเขาแห้งแล้ว ชายชราก็ออกเดินทางต่อไปทันที ถึงรองเท้าฟางที่ชายชราเป็นคนทำขึ้นมานั้นจะเป็นรองเท้าวิเศษ แต่สำหรับชายชราแล้ว มันก็เป็นเพียงรองเท้าธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ที่ไม่ว่าเขาจะไปไหน มันก็จะไปกับเขาทุกที่ ชายชราชอบที่จะออกเดินทางไปในที่ต่างๆ พร้อมกับชีวิตที่เหลืออยู่ของเขา เพียงแค่นี้มันก็ทำให้เขามีความสุขมากๆแล้ว